สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปิดคลิปกันแบบแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่ที่ห้องนะครับกำลังนั่งตัดงานอยู่นะ ก็ ที่สวนของเรานะก็เราก็อยากปลูกผลไม้ปลูกอะไรให้แบบน้องไก่ให้คนในสวนหรือว่าให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาได้กินนะครับเราก็มาคิดว่าเออที่เราเยอะเราก็หาผลไม้มาปลูกสิ่งที่ผมอยากปลูกอย่างแรกก็คือต้นมะละกอนะครับผมก็เลยทำการ search หาข้อมูลนะครับว่ามะละกอปลูกยังไงที่ไหนมีขายบ้างนะครับแล้วผมก็มาเจอเพจเพจหนึ่งนะครับเขาได้ขายมะละกออยู่ใกล้ๆที่อยู่ในชัยนาทเนี่ยแหละครับแต่ก็ออกไปจากตัวเมืองนิดนึงนะครับผมก็ได้ทำการทักหาเขาแล้วก็ทำการเข้าไปซื้อนะครับแล้วก็แล้วก็ต้นมะละกอที่เราได้มานะครับก็มาจากเพจมะละกอฮอลแลนด์จำหน่ายต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์เพชรบุรีชัยนาทนะครับได้ขอความรู้จากเขานะครับว่าต้นมะละกอควรปลูกยังไงดูเพศยังไงการปลูกการดูแลรักษาต้องทำยังไงนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะว่ามะละกอมันต้องมีเพศด้วยแล้วก็ถ้าเป็นเพศผู้จะไม่มีลูกนะครับถ้าเป็นเพศเมียลูกจะไม่สวยต้องเป็นเพศกระเทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ความรู้จากเพจของเขานะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าการปลูกวิธีการปลูกมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน อันนี้ปลูกเองเหรอครับมะละกอ
ปลูกเองจ้ะ
เป็นฮอลแลนด์อย่างเดียวเหรอครับ
จ้าเป็นฮอลแลนด์อย่างเดียวเพราะว่า
ผมขออนุญาตถ่ายนะได้ไหม
อ่าได้ได้ ถ้าหากว่า
อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้เป็นองุ่น
อ๋อ
แต่อันนี้คือคือปล่อยเลี้ยงกิ่งแต่นี้ยังไม่ได้ทำลูก
เลี้ยงกิ่ง
จ้ะ
นี่มะละกออันนี้เป็นฮอลแลนด์หมดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะฮอลแลนด์
มันจะเตี้ยแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าผมต้องเอาไปทำอะไรอีกไหม
อืมมันจะมีลูกตั้งแต่เล็กแต่แต่เนี้ยมะกอเนี้ยมันจะต้องสูงตามตามวัยของเขาอะ
ครับ ครับ
อยู่ที่เราใส่ปุ๋ย
อ่า
คือจะให้สูงช้าสูง
อ๋อ
ดูอย่างเงี้ย
ได้ครับ แล้วในหนึ่งหนึ่งถาดที่ที่เหมือนผมผมถามมาในเพจเพจมาแล้วว่าหนึ่งหลุมมันมีอยู่สี่ต้นใช่ไหมครับ
ค่ะสามถึงสี่ต้น
แล้วเราต้องตัดไหม หมายถึงว่า
คือ เราเอาไปปลูกทั้งหมดทั้งทั้งในถุงนะนะทั้งหมดเลยมีสี่ต้น
ครับ
เราปลูกไปหมดเลยพอเป็นแล้วมันช่วงออกดอกอันนั้นนะคือเขาจะคัดเพศถึงจะตัดทิ้ง รู้ว่าเป็นกระเทยเป็นตัวเมียเป็นตัวผู้
เราต้องเก็บกระเทยใช่ไหม
ใช่นี่ไงดอกกระเทยจะเป็นแบบนี้กระเทยจะเป็นแบบนี้อันนี้ดอกกระเทยจะเป็นแบบนี้
ในดอกกระเทย
เนี่ย
อ่า
อื ม ดอกกระเทย
ดอกกระเทยจะเป็นแบบนี้
ใช่
มันแล้วมันจะต่างยังไงดอกกระเทยกับดอกตัวเมีย
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูอันนี้อันนี้คือเป็นลูกเพี้ยนนะ อันเนี้ย เนี่ยมันจะเพี้ยนไปแล้วเนี่ยเพราะอากาศไม่ไม่คงที่
อ๋อนี่คือลูกเพี้ยน
จะเป็นตัวเมียอันเนี้ยเด็ดทิ้งเออคือต้นได้แล้วนะต้นได้แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้พอต้นแล้วที่เราคัดเพศอ่ะมันจะมีดอกตัวเมียมันจะเป็นดอกมันจะบิด
อ๋ออ๋ออ๋อผมเข้าใจละ
หัวเนี่ยมันจะโป้ง
อ๋อดอกจะบิดแต่แต่ถ้าเป็นกระเทยไม่บิด
อ่าหัวจะโป้ง ไม่บิดเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนี่ยให้ดูง่ายๆอันนี้เพราะนี่มันไม่เนอดอกข้างบนนั่นก็มีนะ
อ่าจะเป็น ครับ
จะเป็นแบบนั้น
อ๋อ ดอกบิด
ใช่ดอกมันจะบิดแต่มันจะร่วง
ถ้าเป็นตัวผู้อะครับ
ไอ้ตัวผู้มันจะไม่มีดอกเลย
ไม่มีดอกเลย ก็ตัดทิ้งได้เลย
จ้ะ ตัดทิ้งเดี๋ยวเลยแต่จะแต่ที่เนี่ยจะไม่มีตัวผู้เลย
เพราะคัดออกแล้ว
มันก็คือเราคัดเม็ดมาแล้วอ่ะคือเราเอาลูกจากที่เป็นกระเทยมา
ครับ ครับ
เพราะว่าเราจะไม่เอาลูกที่เป็นตัวเมียหรือเป็นอะไรมาเราจะคัดลูกที่สวยเอามาทำพันธุ์
อืม เราควรปลูกห่างกันเท่าไหร่ครับ
เออสองเมตรครึ่ง
สองเมตรครึ่ง
ถึงสามเมตร
เราต้องใส่ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
อ๋อใส่ปุ๋ยคือตอนแรกๆเราจะใส่พอไปปลูกแล้วได้สักเจ็ดวันเราใส่ไอ้ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเพื่อเร่งต้น
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดคือปุ๋ย
อ่า ปุ๋ยเพื่อเร่งต้นหรือเรามีปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ขี้ไก่อะมันจะไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเราคัดไม่ดีอะ
ครับ
เหมือนมีไอ้โซดาไฟมันจะทำให้ตายอ่า
อ๋อโซดาไฟ ก็ใช้เป็นขี้ควายดีกว่า
ขี้ควายขี้งัวเงี้ยได้แต่ต้องแห้งนะแล้วแต่ไม่ให้ไม่ให้ใกล้โคนเอาห่างๆ
โอเค ครับ เอา รอบๆใช่ไหมครับ
อ่า
ให้ปลูกห่างสองเมตรครึ่ง
อ่า
แล้วกี่ สมมติว่าผมซื้อต้นกล้าไป มันจะประมาณกี่กี่อาทิตย์ถึงจะได้ต้นแบบนี้ครับ
โอ้อันนี้ก็ประมาณ สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนนี่เริ่มคัดเพศได้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือแบบนี่คือคัดเพศได้แล้ว
คัดแล้วคัดแล้วอันเนี้ย
อืม
ทีนี้ดินมันไม่ดีถ้าที่จริงดินเดียมลูกอ่ะมันมันติดแล้ว
ครับ
อากาศมันร้อนเลย
อืม
มันดอกมันร่วง เนี่ยดอกเริ่มติดใหม่
แล้วพวกพวกเออเราต้องฉีดอะไรพวกใบไหมพวกมีเพลี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
มันมันมัน มีมีมีคือถ้าถ้าเราจะฉีดยาถ้าเราปลูกเป็นไอ้นั่นนะคุยกับ ลูกสาวเลย
ได้
เพราะว่าลูกสาวเนี่ย
เขามีใช่ไหม
อ่าเขามีเขาจะแนะนำยา
ได้
ถ้าเราซื้อหาเองได้เนี่ยเราเขาเขาก็จะให้เราซื้อเองถ้าหาไม่ได้เขาก็จะซื้อให้
ครับ มาเอาที่นี่
อ่าจ้ะ
ไปเราไปดูต้นกล้ากัน
จ้ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ติ๋มจ้ะ
ป้าติ๋ม
จ้ะ
มันมันประมาณกี่ปีเราถึงจะตัดทิ้งหรือว่า
อ๋อมันมันอยู่ที่เราดูแลถ้าหากมันไม่เป็นโรคเนี่ยขนาดนี้เราก็ยังเก็บลูกอยู่ทีนี้มันสูงเราจะต้องเลี้ยงกิ่ง
เลี้ยงกิ่งอ๋อเลี้ยงข้างล่างแบบนี้ใช่ไหม
เออเลี้ยงได้แหละเลี้ยงกิ่งข้างล่าง
ถ้าเราตัดข้างบนนี่ก็ข้างล่างก็งอกเลยใช่ไหม
ใช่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 เนี่ยเหมือนเหมือนนั้นชุดนู้นน่ะ
อืมอ๋ออันนี้ใช่ไหมที่ตัดไป
จะนู่นน่ะอันนู้นอันนี้มันเป็นตัวเมียเดี๋ยวเราตัด
อ๋อ
นั่นน่ะชุดนู้นน่ะตัด แต่มันจะนั่นดิน
ถ้ามันขึ้นมาเป็นตัวมันจะมีสี่ต้นใช่ไหม
จ้ะ
ถ้ามันขึ้นมาเป็นตัว ตัวเมียทั้งหมดก็เก็บทั้งหมดหรือว่าเหลือไว้แค่ต้นเดียว
มันต้องตัดทิ้งเลยมันต้องตัดทิ้งเราเอาไว้ต้นเดียวเผื่อ
เราเอาไว้ต้นเดียว
เออถ้าหากมันเป็นบางทีอ่ะมันจะเป็นกระเทยทั้งหมด
ฮะ
เราก็แล้วแต่เราอ่ะแต่มันยังไงก็ต้อง หนึ่งต้น
ยังไงก็ต้นหนึ่งต้น
ใช่ถ้าเราเสียดายก็ไว้สองต้นแต่เราคัดที่ต้นแข็งแรง
อ่าฮะ
ถ้าเราดูอ่ะต้นอันไหนไม่แข็งแรงถึงจะเป็นกระเทย
ครับ
เราต้องตัดทิ้งแต่ดูนะตัวเมียจะแข็งแรงกว่ากระเทยต้นจะใหญ่กว่า
อืม แต่กระเทยจะลูกสวยกว่า
ใช่เนี่ยกระเทยจะเป็นลูกแบบนี้
อ่า
ซูมไงวะ
ซูมไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปซูม ได้
อันนี้เก็บไปเมื่อสองวันก่อน <laughs> เก็บเข้ากรุงเทพไปนั่นน่ะเนี่ยมันจะสวยทรงมันจะเป็นแบบนี้
อันนี้ขายขายเข้ากรุงเทพเหรอครับ
อันนี้มันแบบเรามีร้านเราอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
เราก็เก็บเอาไปขายเนี่ยอันเนี้ยต้นเนี้ยปลูกไว้ให้พวกลูกค้าดูว่าดอกเป็นอย่างนี้กระเทยเป็นแบบนี้
ครับ
ตัวเมียเป็นแบบนี้ตอนช่วงเพี้ยนเป็นแบบนี้
ครับ
พออากาศร้อนอากาศหนาวดอกมันจะเพี้ยน
อ๋อ
ถึงเราคัดเป็นกระเทยดอกก็เพี้ยนได้แต่เราต้องดูแลมันถ้าเป็นเพี้ยนชุบเราต้องเด็ดออก
อ๋อถ้าเพี้ยนเด็ดเลย
เด็ดเลยเพราะว่าไว้อะดอกข้างมันจะเกิดขึ้นมา
ครับ
มันก็จะเบียดดอกข้างออกเพราะดอกข้างจะเป็นกระเทย
อ่า
เราต้องเด็ดดอกกลางที่เพี้ยนอะทิ้ง
ก็คือถ้ามันเป็นกระเทยมันจะเป็นดอกตรง
อ่าใช่
แต่ถ้าเป็นกระเทยแล้วดอกมันกลมเอ้ยดอกมันเป็นเกลียวก็ต้องเด็ดออกเลย
อ่า อ่าใช่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นในเพี้ยนนะมันจะเป็นลูกใหญ่อย่างนี้ลูกโต
โอเค แต่แต่ถ้าถ้าเป็น ตัวเมีย
อืมตัวเมียเราตัดทิ้งอ่ะต้นเราตัดทิ้งเลยเราไม่เอาแต่ที่นี้ถ้าเราเสียดายถ้าเราปลูกน้อยปลูกไว้กินไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ อืม ฮะ
เราก็เอาไว้ได้ถ้าหากว่าเราปลูกเป็นในธุรกิจจริงๆอ่ะเราก็ไม่ไว้อ่ะ
ครับ ไว้แค่ต้นเดียว
ไว้แค่ต้นเดียว
สองเมตรสองเมตรห้าสิบใช่ไหมสองเมตรเท่าไหร่นะ
อ่า ใช่จ้ะ สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบที่ห่างกันแล้วข้างล่างนี่เราสามารถปลูกอย่างอื่นได้ไหมถ้าสมมติว่าเราปลูกห่างกันสองเมตรห้าสิบ
เออมันจะ มันก็ปลูกได้นะแต่ทีเนี้ยเราก็กลัวว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมเพลี้ย
อ่า
เชื้อโรคอะไรเท่าไรอย่างนี้ไงเขาถึงไม่ปลูกอะไรข้างล่าง
แซมใช่ไหม
ใช่แต่ไอ้ที่เขาเอาไปปลูกนะบางทีเขาไปปลูกใน สวนทุเรียนสวนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อตอนทุเรียนยังเล็กอยู่ไหมนะ
ครับ
พอทุเรียนโตแล้วเราก็ต้องเอาทุเรียนนะเราไม่ได้เอามากอ
อ๋อแต่เขาแต่ระหว่างกว่าจะ ทุเรียนจะโตก็เขาก็ไปเอามะละกอก่อน
อ่าใช่ใช่ คือเหมือนว่าเราเอาตรงนี้ก่อน
ได้ครับ ไปแล้วผมได้แบบไหนบ้างอันนี้ใช่ไหม
จ้ะเนี่ยเนี่ยแบบนี้จะใช้เท่าไหร่จ๊ะ
เอ อ เอา
เจ็ด คูณหก บวก นั่นน่ะเห็นไหมดอกดอกที่ลูก
อ่าอันนี้ก็คือทรงตัวเมีย
เออใช่ส่งตัวเมียแต่
ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ได้ปลูกขายเราปลูกกินก็สามารถปล่อยได้
เอาไว้ได้เอาไว้ได้
โอเค แต่มันแค่ลูกมันไม่สวยเฉยๆ
เออใช่ถ้า
แต่หวานเหมือนกันไหม
หวานเหมือนกันหมด เพราะว่าถ้าเราขายอ่ะมันมันตัวเนี้ยมันจะถูกไง
อ่าแต่ถ้าอย่างนี้จะได้ราคากว่าใช่ไหม
ราคาจะไม่ได้ อ่าใช่ เนี่ยมันจะได้ราคาแบบนี้มันจะได้ราคาอันนี้จะเป็นบีชุดพวกบี
แล้วมี เอ ด้วย
มีดิเอใหญ่กว่านี้ยาว
แล้วต้องเอาปุ๋ยอะไรราดเลยไหมหมายถึงว่าพวกมูลวัวมูลอะไรเงี้ย
คือเราถ้านั่นนี่คาวๆก็ดินที่เราจะปลูกอ่ะ
อะครับ
อย่าเอา
อย่าใส่โดยตรง
ใช่
ให้ให้ไปเอาไปผสมกันกับดินที่เราจะปลูก
ก็ อ่าจ้าจ้า จ้าเพราะว่ารากแกยังไม่เคยไง พอไปเจอชุบมันเหมือนมันจะเค็มมันจะอะไรเงี้ย
ครับ
ไก่จะเน่า ถ้านั่นจริงๆอะต้องเอา
แต่ตอนนี้ถ้าเราเอาไปแล้วเรายังไม่ปลูกเราก็วางแบบนี้ได้เลย
ได้ตากแดดไว้ได้เลย
แล้วก็แล้วก็ค่อยรดน้ำ
อืม
อันนี้แดดร้อยเลยใช่ไหม
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเค
เพราะว่าตั้งแต่ อันโน้นอีกสองสามวันจะเอาออกก็เอามาตากแดดเลยแต่อันนี้ต้องดูแลถนอมนิดนึงเหมือนเด็กอ่อนเนาะ
เด็กอ่อน
ก็ต้องดูแลนิดนึงแล้วพอได้สามวันแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สองเมตรมันมีกี่อันนะคุณว่า
ตะกร้าละเจ็ดสิบห้าไอ้จะสามสิบห้า
สาม
สองตะกร้า
แต่ <laughs> ไม่มีที่ใส่ลืมเอาอวนลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอวนไว้หน้ารถได้
ฮะ
อวนไว้หน้ารถได้
จริงเหรอ
จริง
อาบน้ำมาทำไมล่ะ
เอ้ารุ่นเดียวของพี่ฟ้าเหรอ
พี่ฟ้าใหม่กว่า
อ่า
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ปี
ครับ
ได้ความรู้ละเดี๋ยวลองเอาไปปลูกดู
จ้าจ้า
เดี๋ยวยังไงจะทักหานะครับ
ถ้าขาเขามีเพจเขานะ
ใช่ใช่
ได้คุยกับลูกสาว
ใช่ผมคุยในเพจมา
อืมอืมอืม
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
โอ้โห <laughs> เซฟ
อย่างนั้นเลย
เซฟดู ดูดู <laughs> เอาเขาเอาเขามาแล้วดูดูสภาพดิ
เป็นไร
ไปกลับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกมะละกอกันนี่ เราเตรียมขี้วัวขุดดิน วัดระยะไว้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาดิน ของเดิมมาผสม แล้วเราก็จะปลูกมะละกอกัน นี่ ก็เอามะละกอออก ตอนนี้เราได้ขุดหลุมไว้แล้วนี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกันเลย เสร็จแล้วหนึ่งต้น นี่ เดี๋ยวเราก็จะปลูกยาวไปเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ปลูกมะละกอได้ ยังไม่ถึงครึ่งเลยดู เนี่ยครับทุกคนได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าต้น ก็ได้แค่ครึ่งทางเอง แต่เหนื่อย เหนื่อยมาก แดดก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวต้องพักก่อน ไป ไปพักกันก่อน